ไอเด็กคนไหนเด็ก5 คนเนี้ย
กับมัน ไอเด็ก เอาคนเดียวสิ
ถ้าลูกผมนะสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นโดนตบคว่ำตรงนั้นเลยไอ้ไร มึงไปทำได้ยังไง
ถูกต้อง
ไปทำคนบ้าแถมเขาเป็นผู้หญิงไอ้กระจอก
จากกรณีสะเทือนสังคมนะคะเด็ก 5 คนได้ปลิดชีพป้าบัวผันแต่ก่อนหน้านั้นทางตำรวจสภ.อรัญประเทศนะคะได้ควบคุมตัวลุงเปี๊ยกสามีป้าบัวผันไปทำแผนรับสารภาพก่อนปรากฏว่าจับกุมผิดตัวค่ะโดยมีหลักฐานภาพวงจรมัดตัวคนร้ายตัวจริงซึ่งเป็นแก๊ง5ทรชนซึ่งประเด็นนี้นะคะก็กลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมค่ะโดยเฉพาะการทำงานของตำรวจนั่นเอง จนกระทั่งต่อมาเมื่อวานนี้เองนะคะก็มีรายงานว่าในคืนสวดพระอภิธรรมศพของป้าบัวผันซึ่งงานนี้ป้าปรางนะคะพี่สาวของป้าบัวผันเปิดเผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาแม่ของเด็กชายเชนซึ่งเป็นหนึ่งใน5ผู้ก่อเหตุได้มาขอขมาร่างและก็ขอขมาญาติหลังจากที่พระสวดเสร็จก็ได้เข้ามาให้ซองเงินนะคะ 10,000 บาทโดยมีแม่ของเด็กที่ก่อเหตุอีกคนนึงเนี่ยก็ฝากซองมาช่วยด้วยอีก 5,000 บาทค่ะ โดยป้าปรางนะคะก็ยอมรับเงินนี้ไว้เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเงินทำบุญแต่หากจะบอกว่าเป็นเงินเยียวยาจะไม่ขอรับไว้เพราะจะขอเดินหน้าทางคดีให้ถึงที่สุดในฐานะครอบครัวผู้ตายจะไม่ยอมรับการขอโทษขอขมาเพราะตลอดระยะเวลาที่สวดศพเนี่ยไม่เคยมีญาติของเด็ก5คนที่ก่อเหตุมาร่วมงานแม้แต่คืนเดียวค่ะ ขณะที่รายงานจากกลุ่มงานนิติเวชศาสตร์นะคะเผยผลชันสูตรศพของป้าบัวผันนะคะพบสภาพภายนอกเนี่ยเริ่มเข้าสู่ระยะการเน่าใบหน้าสีเขียวคล้ำนะคะผิวหนังเนี่ยเริ่มหลุดลอกบริเวณกะโหลกศีรษะเนี่ยปรากฏแผลลึกยาวประมาณ15เซนติเมตรที่หน้าผากด้านซ้ายยาวมาถึงกลางหน้าผากลึกไปถึงกะโหลกศีรษะเนื่องจากถูกเก้าอี้ฟาดค่ะขมับซ้ายนะคะจะมีบาดแผลฉีกขาดประมาณ5เซนติเมตรลึกถึงกะโหลกศีรษะทำให้กะโหลกศีรษะแตกมีเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอกซี่ขวาเลือดไหลค่ะส่วนบริเวณทรวงอกนะคะพบกระดูกซี่โครงที่ 3-7 เนี่ยหักเป็นหลายท่อนเลยทีเดียวไม่พบเลือดออกนะคะมีลมรั่วไหลในช่องอกค่ะทั้งนี้นะคะสาเหตุการเสียชีวิตโดยตรงเกิดจากเลือดนะคะออกใต้เยื่อหุ้มสมองร่วมกับภาวะอกรวนนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าประเด็นนี้นะคะก็เป็นประเด็นร้อนที่คนในประเทศเนี่ยพูดถึงกันกับคดีของป้าบัวผันและวงการสีกากีงานนี้นะคะร้อนไปถึงพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรค่ะที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการทัวร์มาลงที่มาขอออกมาอธิบายนะคะการทำงานของตำรวจในคดีแบบละเอียดยิบพร้อมฟาดถึงเวลาสร้างความเชื่อมั่นให้กับอาชีพตำรวจกลับคืนมา โดยพลตำรวจโทเรวัชนะคะได้เปิดเผยว่าปกติอาชีพตำรวจเนี่ยถือเป็นอาชีพที่มีบาปเหมือนผ้าขี้ริ้วคนไม่ชอบตั้งแต่รู้ความแล้วส่วนคดีป้าบัวผันที่ตายเนี่ยเป็นคนสติไม่สมประกอบไม่มีหัวนอนปลายเท้าไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกับใครแต่จะมีทะเลาะกับสามีเพราะฉะนั้นตำรวจเลยตามคนใกล้ชิดตั้งประเด็นสงสัยผัวเมียทะเลาะกันหรือเปล่า ด้านบูมนะคะพิธีกรสาวค่ะก็ถามต่อเรื่องประเด็นของคนที่กล่าวหาตำรวจให้ตาเปียกเป็นแพะพลตำรวจโทเรวัชนะคะก็เผยว่าสังคมทัวร์ลงอยู่แล้วชี้หายเลยความศรัทธาตำรวจของประชาชนหมดไปก่อนที่บูมนะคะจะถามต่อว่าเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นของตำรวจจะทำอย่างไรพลตำรวจโทเรวัชนะคะก็เผยว่าตำรวจต้องเป็นตำรวจด้วยหัวจิตหัวใจอย่ามองว่าใครรวยใครจนเราต้องให้ความเท่าเทียมเขาให้ความเป็นธรรมเราเตือนเขาด้วยกฎหมายอย่าไปแอคก้าวร้าวกับคนร้ายสุภาพกับคนดีให้เกียรติให้ความเป็นธรรมเราทำหน้าที่ของเราไม่ต้องไปรีดไถถึงเวลาเขาเอามาให้เองด้านพจน์อานนท์นะคะพิธีกรอีกคนนึงค่ะก็ได้ถามขึ้นว่าถ้าเด็ก5คนนั้นเป็นลูกท่านจะทำอย่างไรพลตำรวจโทเรวัชนะคะก็ฟาดแรงเลยค่ะว่าสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นเลยผมตบคว่ำเลยมึงไปทำแห่ได้อย่างไรไปทำคนบ้าถ้าคนเขาเนี่ยมารังแกและไปทำเขาจะไม่ว่าอะไรเลยยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยเลยโถไอ้กระจอก แถมงานนี้นะคะยังด่าซ้ำว่าไอ้จันไรอีกด้วยค่ะเด็ดเดียวกล้าหาญสมคำล่ำลือจริงๆนะคะพร้อมเป็นที่พึ่งประชาชนได้อย่างแน่นอนสำหรับพลตำรวจโทเรวัชคนนี้ค่ะส่วนด้านคดีป้าบัวผันนะคะจะเป็นยังไงต่อไปนั้นนะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปบอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA นะคะ ก็ขอให้แฟนๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมติดตามคอนเทนต์ดีๆจากทาง TOP DARA ด้วยนะคะ เพราะว่าเรานำเสนอพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ